สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านนะครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งงัว ลูกกระทบ คล้ายๆกับ กระทบ ฮินดูล่ะพี่น้องเพราะว่ามันได้โค้งไงแต่ว่า มันจะมีสายเลือดของบราห์มันมาผสมหลายเติบนะครับ ของงัวพ่อใหญ่แขกเนาะแล้วปล่อยไว้ ปล่อยเลี้ยงแบบ ปล่อยแปลงเนาะบ่ได้ล่ามเชือกนะครับแต่เป็นยังไงให้ไปเบิ่งกัน บรรยากาศยามมื้อเช้าเพิ่นก็จะเอางัวปล่อยออกมานี่บริเวณหม้องนี้ก็จะประมาณ เจ็ดแปดไร่ เพิ่นก็จะเอา น้ำ ไปไว้พูนครับพูนพูนพูนเพิ่นเอาน้ำมาไว้ช่วงเช้า กับจะปล่อยงัว ลวดล้อมลวดล้อมลวดน้ำบักจักนะครับ ประมาณเจ็ดไร่ละอย่างกี่ไร่ งัวอยู่นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกตัว ตัวน้อยสอง ปล่อยอิสระบ่มีการ ล่ามก็ถือว่า วางแผนได้ดีครับวางแผนได้ดี แต่ว่าเราจะมาเบิ่งโครงสร้างของงัวครับพี่น้อง เพราะว่ามันติดลูกกระทบ มันเลยได้สูงบัดนี้ได้สูงบัดนี้ ได้สูงแล้วงัวกินบ่อิ่มมันก็จะจ่อย ก็จะมี อัตราการ เนื้อน้อยนะครับช่วงนี้เพิ่นออกแต่เช้าเพิ่นก็จะ ย่างแหน่ย่างหากินเนาะ ย่างหากิน เดี๋ยวเราไปเบิ่งไกลๆกัน จะเป็นแนวทุกหม่องอยู่ดอก ยามมื้อเช้ามาเพิ่นก็จะย่างหากิน สังเกตเบิ่งครับ ได้สูงได้สูงแล้วก็กินบ่อิ่มก็จะมีปัญหา มีปัญหาเรื่องของเนื้อ เมื่อต้นนั้นต้นนั้นตัวตัวเมีย ลูกของเจ้าชาลีก็ได้หุ่น ได้หุ่นแม่ ถือว่าพัฒนาได้ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวผู้ ตัวผู้ ส่วนตัวนี้ตัวนั้นก็เป็นตัว ตัวเมียตัวนั้น ตัวเมียอยู่สี่สี่ห้าตัว ห้าตัวมันมาตัวแม่ ตัวนี้ลูกของเจ้าชาลีนะครับเพิ่งออกมาบาง ของ ประมาณพอเดือนละไป พอเดือนละไปง้อหน่อย มาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้มันจะเป็น อาจจะมี เลือดของบรามันผสมน้ำอยู่ แต่ว่าโครงสร้างจะได้ ฮินดูบราซิลมานำ งัวหน่อยก็จะมัก <laughs> มักหยอกงัวหน่อย ลูก เลือด เลือดห้าสิบ เลือดยี่สิบห้า เพราะว่าแม่แม่ก็จะเป็นอาจจะเป็นลูกกระทบอยู่แม่ ตัวนี้ก็ใกล้จะคลอดแล้ว เบิ่งลักษณะโครงสร้างพี่น้องลักษณะโครงสร้าง หญ้ามันก็พอมีอยู่เด้ล่ะ ของพ่อใหญ่แดงออกตัวเถือกว่ะ ออกหมู่บ้านพ่อใหญ่แดง ตัวเถือก
นี่จะมัน
เออคันตัวตัวแม่กับมันแหละ มันอยากติดลูกกระทบเนาะลูกกระทบหูจักหน่อย หูยาว เออนี่แหละพี่น้องพามาเบิง คัน มันกินบ่อิ่มมันก็จะได้ประมาณนี้แหละ หรือง่วงมันก็จะเฒ่านำละ มันจะแก่แน่แล้ว ถือว่า งัวเลี้ยงง่ายอยู่ครับ คุ้นเชื่อง บ่เนี่ยก็ปล่อยไปหาสี่หาไร พี่น้องเกษตรกรกับพิจารณาเอาเด้อการเลี้ยงงัว สู่ไปนำกันครับ ตัวนี้ตัวนี้แม่สาวมันบ่เนี่ย หรือตัวไหนลูกมัน ตัวไหนลูกมัน พุ่นบ่อีแม่สาวหน่อยบ่ อืม แม่สาวหน่อยลูกเป็น แบบเดียวกันเลยครับลูกกระทบ อืม นี่แหละงัวกินดีกับงัวแง่งมันก็แตกต่างกัน เอา บรรยากาศแบบนี้ก็สู้กันต่อไปพี่น้อง
เวลาพบนี่ที่หันละ